สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ มาดูสำหรับใครนะครับที่วันนี้ผมก็จะมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนนะครับสำหรับผมเนี่ยได้ทำการไป search หาในแอปเอ่อ TikTok มาแล้วนะครับ แต่ TikTok มันมีอะไรอยู่ไหมผมได้ไปคิดอะไรอยู่ปะก็คือในแอปเป๋าตังเนี่ยมันให้เราอ่ะใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะครับ เป็นส่วนลดของโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับอ่ะเราก็ทำการนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการแคปรูปมาที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือคนละครึ่งนะครับ คนละครึ่งพลัสหลักๆเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า อันนี้ผมเนี่ยอันนี้คือคนละครึ่งพลัสนะครับเขาบอกว่าคนละครึ่งพลัสเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปแล้วนะครับ กับ e g r a d นะครับ e g r a d ก็คือมาช่วยแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ย e g r a d Thailand เห็นไหมคนละครึ่งพลัสนะครับ ไม่ต้องเสียเลยนะ แล้วก็เขาให้เราโหลดแอปนี้มานะครับ ซึ่งเอ่อเมดเมดเดทนะครับ ทุก สามสิบ บาทเนี่ยเห็นไหมมันก็จะลดให้เราเลยนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่ายังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพราะว่าบางทีผมได้ทำการไปเอาวิดีโอมันนี้มาให้ดูแล้วนะครับ เพื่อให้เห็นกันเลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ใครที่คนละครึ่งหมดฟังทางนี้
ซึ่ง
e-guest Mega Deal ลดครั้งใหญ่
อ่า เนี่ย
ทุกเมนู
นะครับ
สามสิบ บาท
อ่าเนี่ยทุกสามสิบบาทเลย
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงแต่ความคุ้มค่าจัดเต็ม
นะครับเราในสั่งในแอป
เปิด e-guest ค้นหาเมนูที่ชอบสั่งเลย
เอ่อ e-get ได้นะครับ e-get ก็คือ เราไปดาวน์โหลดที่ Play Store มานะครับ อ่า มันก็จะช่วยสิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้แล้วนะ พอเข้าใจใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือเราทำการเข้าคนละครึ่งพลัสนะครับ อ่า เราสามารถดูเช็คที่แอปที่แอปของแอปเป๋าตังนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจนะครับว่าเราใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปเท่าไหร่อะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการไปคิดมานะครับ ไปคิดมาเรื่องอะไรนะครับ หมายถึงว่าไปคิดมาตั้งแต่ตอนที่ผมจะมาเริ่มทำคลิปตอนต้นนะครับ ตอนทำคลิปต้นๆแหละนะครับ หมายถึงว่าทำคลิปเอ่อคนละครึ่งพลัสนะครับ แอปเป๋าตังเลยนะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ ผมก็ไปคิดมาก็คิดได้คิดแล้วคิดอีกมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะมาบอกให้ทุกคนนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่ามันใช้ได้แล้วนะครับ หลายคนบอกว่าแล้วทีนี้นะครับ คนละครึ่งพลัสเนี่ย มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับ กับแอป e-get นะครับ เราก็ไปที่ Google เลยนะครับ อ่า พิมพ์เข้าไปนะครับ อ่า นี่ครับ เนี่ยคือแอปเนี่ยนะครับ คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ส่งอาหารและบริการในท้องถิ่นนะครับ ที่ในให้บริการเนี่ย เราสามารถสั่งไอ้ส่ง Delivery นะครับช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ สแกนจ่ายอาหารที่ร้านนะครับ ใช้ คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อใช้สแกนจ่ายเลยนะครับ กิจกรรมร่วมกลุ่มนะครับ ร่วมสนุกเลย กิจกรรมร่วมสนุกนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ หรือว่าจุดเด่นนะครับ ก็คือราคาดีเนี่ย โอ้โห สินค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับส่วนลดผู้ใช้ใหม่นะครับ จัดส่งเร็วแน่นอนนะครับ เราสามารถดูแอปนี้ได้เลยนะครับ กดไปดูที่รูปภาพก่อนนะครับ อ่ะมันก็จะมีรูปภาพเยอะมาเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยคือ ยี่สิบ บาท หลายคนบอกว่ายังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ มันจะมีวิดีโอขึ้นมานะครับ ผมได้ทำการไป search หามาเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคไปก่อนนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามผลงานต่อไป ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เองก็เห็นอยู่ว่าเป็นไปได้ที่สามีจะกลับมารับเพราะเป็นครอบครัวอบอุ่น